สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เกม Line Rangers นะครับ ก็ตอนนี้จะมา <laughs> เปิดกาชาตามล่า Moon มืดกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากเปิด ไอ ดี สองไปนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ ว่าเปิดได้อะไรบ้างนะ โอเค ไอ ดี นี้มีตั๋วอยู่เท่าไหร่เอ่ย ตั๋วสิบห้าใบนะ โอเค สิบห้าใบก็น่าจะเปิดสามครั้งนะครับ ก็รอจากตัวจากพิเศษ <laughs> stage พิเศษอีก อ่า คลิปน่าจะลงวัน วันพรุ่งนี้นะ โอเค สามใบก็เสียวได้ โอ้ เสียงรถผ่านนะครับ ขออภัยด้วย ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วย หรือเสียงมีอะไรเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้าไม่ยินเสียงหรือหูฟังฟังแล้วไม่ได้อัดคลิปนาน โอ้โห เจแวมไพร์ โอ้โห อย่างนี้ จะดาวล้วนเหมือน <laughs> เหมือนในดีสองไหมเนี่ย มูลชุดเป่าลมมาหน่อย มาที่เธอ มูลชุดเป่าลม เออ เจ็ดดาวล้วนมาเนี่ย ไม่บับดวงอะไรเลย พวกว่าขาดเกลือปะเนี่ย โอ้โห ออกยากมากนะครับ คือแปดดาวยังไม่ออกเลยอะ โอ้ อย่างนี้ทำไงดีเนี่ย โอ้มาแล้ว โอเค โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย จริงๆ อยากได้ในในดีหลักมากกว่านะ โอเค เดี๋ยว อืม อยากได้ในดีหลักมากกว่านะครับ ก็ โอเค เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ